มาฮะวันนี้เราก็แวะมาเก็บกิจกรรมเกนชินกันสักหน่อยนะครับผมก็เหลือเวลาอีกแค่3 วัน 3 วัน 6 ชั่วโมง กิจกรรมอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไปลองกันดูเลยดีกว่าว่ามันให้ทำอะไรฝานูบินติดอะไม่ได้กลับมา Mondstadt อย่างนานเลยเนี่ยถึงว่าถึงได้มีกิจกรรมให้กลับมา Mondstadt กลัวผู้เล่นลืม อย่ามายิง อย่ามาสอยกันกลางอากาศ อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ เราก็เริ่มกันเลยดีกว่า ใช้ดวงตา โดยการกด อ๋อ ดวงตาแห่งยูปาโนอาจจะส่งผลต่อวัสดุบางอย่างในระยะห่างที่กำหนด อย่างเช่น พวกผลไม้ เครื่องพ่นควัน ไฮโดรอัมเบอร์ และกองไฟ หากใช้ความสามารถของดวงตายูปาโนอย่างเหมาะสม ดูเหมือนว่าจะสามารถแทรกซึมเข้าสู่ส่วนลึกของค่ายได้อย่างราบรื่นขึ้น ผลไม้ก็ได้เหรอ อ๋อ ปลุกมัน ไปเลย ขอแทรกซึมหน่อยครับ มันเต้นอะไร ฮุลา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 ไปทะเลฮุเลฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลาไปละ เอาไม่รู้ว่าทำไมแซมครูซประเภทต่างๆ จึงสามารถมองเห็นดวงตาแห่งยูปาโนทั้งยังสามารถขับไล่มันออกไปได้ด้วย ดังนั้นหลีกเลี่ยงสายตาของแซมครูซใช้เครื่องพ่นควันเพื่อบดบังการมองเห็นของพวกแซมครูซใช้เครื่องพ่นควันแล้วก็ปูไงแล้วก็ไปนู่นเลย ก็ไปนู่นเลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป หนาวสินะอ๋อฮะต้องมีที่บังบงบดบังสายบดบังสายตา ไปไม่เห็นหรอกลุกเร็วตื่นตื่นมีเรื่องแล้วไปวิ่งไปนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมากเพื่อนโอเคยอดเยี่ยมจุดไฟจุดไฟไปไปไปเต้นรำเออนั่นแหละเยี่ยมมากลูกพ่อไปเรามีกองไฟแล้วเราก็ได้ฮุเล่ฮุเล่เราเต้นกองไฟกันล้อมกองไฟรอบล้อมกองไฟมันชาบูชาบูถึงไหมถึงก็ไปดิถึงแล้วเยี่ยม ต้องกดค้างด้วยเหรออ๋อต้องกดค้างด้วยโอเค อ๋อ มึงก็ยืนดีๆมึงจะเต้นไปเต้นมาทำไมวะ แค่นี้เหรอแล้วไปไงต่อ เอา แล้วไงต่อครับ บินได้ไหม ไม่ได้วะ บินไม่ขึ้น ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ การประลองลี้ลับ มันชี้ขึ้นมา อ๋อฮะโอ้มี2กิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมเดียวเหรอเนี่ย เข้าสู่ดันเจียนที่เงียบสงัดเป็นครั้งแรกเจ้าของที่ยึดครองอยู่คือแซมครูซ ที่มีรูปร่างใหญ่โตผิดปกติงั้นเหรอ ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะสู้อย่างเดียวแหละมาเลยครับ อะไรอ่ะ Magnifying Mega Cruise ในดันเจียนจะใช้ โอ้ยซันเซเทียขนาดใหญ่6 เท่า มาทำการโจมตีอย่างไรก็ตามหลังจากที่ใช้การโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีเพื่อทำลายผล ของซันเซเทียที่ใหญ่กว่า6 เท่า จะทิ้งน้ำผลไม้ไว้บนพื้นมีโอกาสทำให้น้ำผลไม้ที่ทำให้ อ๋อทำให้มันล้มลงได้เอามา บอกวิธีการเล่นด้วย นะ ขอลอง นายมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวโอ้ อ๋อ
裁きの雷。
ประมาณว่า พลังของเจ้าน่ะ มันไม่ค่อยโจมตีเท่าเข้าสักเท่าไหร่หรอกใช่ไหม นี่ไง ต้องทำให้มันล้มเท่านั้นมันถึงจะลดเลือดไว้ นี่ไอ้ล้มล้มล้มเขาเรียกว่าซ้ำศพ อ๋อซ้ำศพจะลดแรง เอาว่ะ กุชา อู้ว้า มาเรียกออกมาเร็วเรียกออกมาเร็วไว เออเรียกออกมาไวๆนั่นแหละล้มมา เยี่ยมเลย แค่นั้นแหละ ไอเราก็เป็นพวกบ้าพลังจะใส่อย่างเดียวเลย มีหลายอีเวนต์อะ อ้าว อ๋อ คือต้องไปปลดล็อกทีละอัน พอปลดล็อกได้แล้ว แล้วค่อยขึ้นมาสู้ข้างบน โอเค อ้าว อะไรของฉันเนี่ย อันที่สอง เมื่อกี้มันอันแรก ดูดิ บูมบูมบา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 ม ไปเพื่อน ดีมาก ดีมาก จะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน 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 อ๋อฮะ ขึ้นบนแล้วลงล่าง ลงล่างแล้วขึ้นบน ลงมา ไป ขึ้นไป ขอไปด้วยคนไปทางไหนก่อนดีวะ ถ้าจะไปตรงโน้น ไอ้ข้างล่างมัน ไกลเกินอ่ะ แล้วไม่ลงด้วยนะ ลงมาเองก็ได้ มาถูกทางปะเนี่ย อ้อมโลกเลย หมู ไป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  ลอยขึ้นไปทางนู้นได้ไหม เยี่ยม ไม่ไปทางนู้นเหรอ ไม่ไปทางนู้นหน่อยเหรอ มาแล้วมาทำมาแล้วมาแล้ว ไปไหน ไปไหนเล่า ไปไหนเล่า แม่งวิ่งโคตรไวเลย ต้องขึ้นบนใช่ไหม ขึ้นบน โอเค ถ้าวิ่งอ้อม ไอหานั่นเห็นแน่ มันเห็นทางนั้นใช่ไหม วิ่งเร็ว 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 ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่เห็นกูหรอก ต้องไปทางไหนวะ อ๋อ นั่นไง แท่นบูชา ไป ชิว ชาบู ชาบูกันใหญ่เลย ชาบู ชาบูเฮ ซาเบซาซูกาคูเต ซาซาบะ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  นินิโนโวมิมิโทโมอีกหนึ่งอยู่ไหนโหไกลโคตร เดี๋ยวค่อยไปสู้ทีเดียวแล้วกัน ขอ ไปปลดล็อกก่อน ก็คือผู้สำรวจ gameplay ก็มีอยู่แค่นี้หรอมั้ง อ้าว ทำไมมึงวิ่งวนมางั้นนะ ตึงตึง วิ่งไป มาแอบอู้อะเราอะ นั่นแหละเดินไปหาเพื่อน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บุ้ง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 โอ้โห ก็ต้องไปบนแหละ เดี๋ยวต้องรอมันมาก่อน ต้องยิงเสาใช่ไหม ตัวไหนไปไกล ปล่อยควัน ไป ปล่อยควันแล้วเรียบร้อย ปล่อยน้ำตื่นเร็วตื่นไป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 กูไม่ย้อนกลับไปหรอก โอ้โหมึงวิ่งแบบ กระจัดกระจายเลยอะ ต้องไปทางนู้นเหรอวะเนี่ย ตรงนี้ ระเบิดน้ำ เฮ้ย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 ไม่เห็นเอ้า ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไปทางไหนต่อวะ อ๋อ จุดไฟ จุดไฟก่อนไปไปลงมาเร็ว มาปาร์ตี้กันเร็วเพื่อนนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมาก มันก็เดินหนีไปไกลเหลือเกินเนาะ กลับมา ลุกเร็วอย่าขี้เกียจ เดินหนีมา แค่นี้ก็ถึงแล้วเพื่อน ไปเต้นกันต่อไปชาบูชาบูเฮเฮ เรียบร้อย ลาตาโมโวโมชิโยโย แปลว่าอะไรวะ มาปลดล็อกเรียบร้อย ได้เวลาสู้ ดูโมอดาดา อะไรวันนี้กระหล่ำปีมา กระหล่ำปีกระหล่ำปีมา มีจุดสังเกตอะไรไหมครับ Mastering Mega Curus จะเรียกกระหล่ำปีที่ตกลงมาเพื่อโจมตีศัตรูแต่หากใช้การโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีทำการโจมตีกระหล่ำปีลึกลับจะทำให้โอกาสทำให้หมดสติ หรือเขาเรียกว่า stagger stun จ้าจ้า คูลาอุคูลา ถล่มมา บุงโอ้นี่ไงนี่ไงมาแล้ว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 แล้วยังไงตีตี ตีตีตีไง จัดเลย นุ่มตำ ยิง เอาไปแป๊บหนึ่ง กุชา เนี่ยเป็นไงให้ลูกน้องนิ่งไหม ชิวๆ ถล่มแยะ มาเรียกกระหล่ำปีออกมา กระหล่ำปี กระหล่ำปี เอ้ากดผิด เอา ยิงไปเลย ลืมสายฟ้า รีบเกิน เอาอยู่ดีก็ล้มเดี๋ยวก็ซ้ำศพซะหรอก โมโหโมโหโมโหดิโมโหดิ ทำไมอยู่ตรงนี้ ลูกน้องยิงไป นะ โดนซันโว เตรียมตัวสตันไปเลยเตรียมตัว เรียบร้อย ไม่รอดแล้วนาย ปล่อยมือดีกว่า ดูโมดาดา สิวสิว กิจกรรมเก็บเพชร ลาลาลาได้มาอีก120ต่อไปให้ทำอะไรครับผม กระหล่ำปีก็ไปแล้ว ลูกพีชก็ไปแล้วมา อะไรกระแสลมอะไรสักอย่างหนึ่ง บุ้ง อ๋อเนื้อวิธีลากสายลมขึ้นมาได้เมื่อสร้างกระแสลมขนาดใหญ่ในดันเจียนเกิดขึ้น เมื่อเกิดสนาม กระแสลมสามารถใช้คลื่นกระแทกของการโจมตีพุ่งลงจากอากาศเพื่อเอาชนะอย่างรวดเร็ว ได้เลย เรามีเซียนหยินมาด้วยแล้วไม่ต้องกลัว อ้าว โดด โดด โดดโอ้ยตายโดด
仙人のご到来だ。
นี่ไงโดดนี่ไงโดดแล้วโดดอีกโดดแล้วโดดอีกโดดแล้วโดดอีก โดดแล้วโดดอีกเหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไป หมั่นไส้ ทำไมทำไมทำไม มา เล็งให้มันดีๆหน่อย มาดิ เล็ง ให้มันดีๆหน่อย เล็ง อีกที มา
裁きの怒り。風よ。
อันติ ยิงใส่หน้าเข้าไปเลยปุ้ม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  ทำไม อะไรอะไรอะไร ไล่เวชช้าเราอ่ะ บูบูนี่นี่
中継本
นี่ไง
この程度。
อ้ว กระเด็นมาเกือบตาย มา ทำไม แข่งกันโดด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  มันเอาสามอย่างมารวมกันแน่เลยใช่ไหม โอ้ได้เชี่ยวชาญเคล็ดลับการต่อสู้ในหมดทั้งดันเจียนแล้วมีเพียงใช้กลอุบายเท่านั้นถึงจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แปลกประหลาดนี้ได้ สามตัวมารวมกันใช่ไหมได้เลยจัดมา มา มา เอาแผ่นดินถล่มมาก่อนเลย มาก่อนเลย
見切りました。
お披露目だ。覚えたわよ。
นี่ไงนี่ไงบูมไซเบอร์บูมไฮเปอร์บูมไฮเปอร์บูมไฮเปอร์บูมเข้ามา <laughs> เข้านะแต่เข้าไม่แรงอ่ะ มา อย่ามาโดนนะ Earthquake ไม่มีทางโดนหรอก ยัง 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 โอ้ ทำไม ทำไม
八方の風、
กูฮิวก่อนเลยเดี๋ยวกูตาย
羽ばた
光り輝くがいい。
裁きの怒
はびこりなさい。
นี่โดดเหยียบ โดดเหยียบเลยไง ดูเหมือนจะไม่ค่อยทำ damage มันได้ดีเท่ากับทำให้มันแพ้ทางแล้วแบบมันล้มมันอะไรเลยวะ มา ต่อไปอะไรจะมา ล้มไปเด นี่แหละที่ฉันรอคอยอยู่ นี่แหละ
覚えたわよ。
เอาลืมกดผิด มั่วเลย มั่วเลย ยังไงต่อ อย่าบอกนะจะเอา3อันมารวมกันทีเดียวอะ มา โดดมา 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 โดดพร้อมกันอีกกู โดดพร้อมกันอีก โดดพร้อมกันอีก
本にキス。
ล่วงไปเด็
逃げ道はありません。
ต่ำ ดีที่ไม่ทีเดียวตายไม่งั้นนะเหงาเลย เหงาเลย ครบไหม ทีนี้ รับของรางวัล อันนี้รับไปแล้ว รับไปแล้ว รับไปแล้ว ยังไม่รับ โอเค ได้เครื่องประดับมา ได้ตังมา ได้ที่อัปเกรดมา จบไป อีกหนึ่งกิจกรรม เหลือเวลาอีก3วัน เหลือเวลาอีก3วันมันจะไปถึง50ไหมล่ะเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้ามาทำ เข้ามาก็ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมกับเขาเนี่ย มารายวันเสร็จแล้วก็ออก โอ้ยไม่ครบแน่เลย จะมีกิจกรรมอะไรมาก่อนอีกไหมนะ ถ้าทางจะไม่มี มี quest ต้องทำอะไรอีกเยอะมากเลย แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยจัดเวลามาเล่นอีกทีแล้วกันนะฮะสำหรับ Genshin ก็ใกล้ๆจะมี patch ใหม่มาแล้วนะฮะ ตัวใหม่ก็กำลังจะเข้ามา
暮らし。
ก็ใครมีเพชรมีไพมอนเท่าไหร่นะฮะ ก็จัดเตรียมไว้แล้วกันนะครับ อีก3วันน่าจะมีตัวใหม่มาแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากช่อง CA Story เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ